สวัสดีจ้า สุผู้สุคนค่ะ วันนี้สาวพิจิตรคนงามจะพามาเก็บกระเทียมเด้อจ้า พี่น้องค่ะ กระเทียมป่าเบิ่งเด้อค่ะ นี่ไม่ใช่สวนของเรานะคะ สวนของธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติเกิดเองนะคะ แต่ว่ามันก็เกิดอยู่ที่เดิมที่เดียวนี่แหละค่ะ พี่น้องค่ะ ปีที่แล้วก็พามานี่ละแต่ปีนี้ก็พามาบ่อนนี้อีกละพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันเกิดอยู่หม่องนี้นะคะ มันหลายอยู่หม่องนี้ก็เลยว่ารวมอยู่หม่องนี้ มื้อนี้ก็จะมาเก็บจักกำหนึ่งมือหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ก็จะเอาบ่หลายเด้อจ้ะ รอบนี้ก็ มาเก็บอีกเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า มันเริ่มเกิดแล้ว อากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นมา ของธรรมชาติก็เริ่มจะเกิดตามธรรมชาติเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวดอกไม้เดี๋ยวใบไม้ก็จะเต็มป่าเด้อค่ะ มื้อนี้จะพามาเก็บกระเทียมเด้อจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ จะเอาจักกำมือหนึ่งแต่บ่ได้เอามีดมากับกระตามา จะเอามือถอนเอาเด้อจ้า พี่น้องค่ะ มาเบิ่งกันเลยเด้อจ้า ค่ะทุกคนค่ะ ก็จะเก็บให้ดูนะคะ ก็เริ่มจะได้กลิ่นแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ก็มันก็จะเริ่มออกดอกแน่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะเห็นบ่ค่ะ พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวเอาขากล้องลงอีกก่อนจักหน่อยกันเด้อ พี่น้องเห็นบ่คะ นี่ค่ะ ก็เอาขากล้องลงจักหน่อย ก็จะถอนนี่เด้อค่ะ จะเอาจักกำมือหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ขาวไหมคะ มันขาดจ้ะ นี่เห็นปะ จะเอากะจะเอาแบบนี้เลยเนาะ ถอนขึ้นมาเอาค่ะ โอ้ สวยมากเลยเห็นไหม เห็นปะคะทุกคนค่ะ นี่จ้ะ โอ้ มันขาดค่ะ ก็นี่นะคะ นี่ค่ะ ก็สวยๆ สวยมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวจะเอาไปล้างถอนมันหมดก่อนนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ แต่ถ้าคนเอาไปเฮ็ดขนม เฮ็ดขนมได้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ นี่นะคะ โอ้ ขาด มันขาดจ้ะพี่น้องค่ะ นี่ขาด นี่ เดี๋ยว ถอนขึ้นมาจากดินเลยเด้อพี่น้อง ขาวค่ะ ใต้ทั้งใต้มันขาวค่ะ นี่เห็นบ่ น่ากินไหมคะ น่ากินบ่ แต่กลิ่นแรงมากเลยพี่น้องจ๋า นี่เด้อจ้ะ เห็นบ่คะ ปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด แต่กลิ่นมันแห้งๆเด้อจ้ะ เดี๋ยวเอาเกาะนี้อีก เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่คะ โอ้ ดังปัดปัดเลยเห็นบ่นี่จ้ะ ขาวจั๊วะ มันกำลังขึ้นค่ะกำลังขึ้นกำลังอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ นี่ค่ะ ขาวมากเลย เห็นบ่คะพี่น้องค่ะ นี่จ้ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะถอนให้ดู นี่ค่ะ สวยมากเลยเห็นไหมคะ สวยบ่สวยบ่พี่น้องค่ะ ทั้งขาวทั้งอวบ นี่เห็นไหมสวยไหมคะ ว้าว ขาวไหมคะ <laughs> หาเอาขาวๆนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ นี่จ้ะ โอ้อันนี้ถอนง่ายหน่อย อวบขาว ขาวโจโบะขาวโจโบะนะคะ นี่จ้ะ ขาวโจโบะ ขาวโจโบะค่ะ ขาวโจโบะ ว้าว เพลินเลยค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เก็บเพลินเลยค่ะ เก็บเพลินเลยนะคะนี่ เดี๋ยวจะให้เบิ้งนะคะพี่น้องค่ะ เก็บเพลินเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เก็บเพลินเลยนะคะ ถอนขาวขาขาว เก็บเพลินเลยนะจ๊ะพี่น้องค่ะเบิ่งต่อค่ะเบิ่งต่อ พุ่นน่ะ ขาวเปอร์เซอร์พุ่นน่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ขาว ทั้งขาวทั้งงามด้วยจ้ะ นี่ค่ะ อืดเห็นไหมคะ โอ้โห ดึงขึ้นมานี่สวยเลยได้จ้ะ นี่จ้ะ โอ้นี่ค่ะ ขาวเฮาถอนเอาได้อจ้ะพี่น้องค่ะ ฝรั่งเพิ่นคือจิตตัดเอาละค่ะ อืดนี่ขาว นี่จ้ะขาวว่าพี่น้องเอ๋ย ทั้งขาวทั้งงามเนาะค่ะ ขาวมันขาดจะขาด เอามีดมาไอ้นั่นเนาะมีดมาเจาะทั้งไตแล้วก็ดึงขึ้นคือจริง นี่ค่ะ ปีนี้ปีที่สองค่ะมาเก็บได้อค่ะพี่น้องค่ะกะได้หลายแล้วเนาะ <laughs> ซ้ำนี่ก็เอาละค่ะพี่น้องค่ะซ้ำนี่ก็เอาละค่ะคลิปนี้ก็ต้องบอกว่า เดี๋ยวเห็นหน้าสาวพิจิตรก่อน ค่ะทุกคนค่ะได้อีกกำมือหนึงแล้วก็เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะอย่าเอาไปหลายเถอะมันกินบ่หมดค่ะนี่เด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องปองปายคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวพิจิตรกับกระเทียมสวยๆด้วยนะคะ